พี่แว่นพาเซียน
ท่านแทนสวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านแล้วก็ชาวพี่แว่นพาเซียนฮะนานๆมาทีสำหรับพี่แว่นพาเซียนแต่คลิปนี้ฮะวิธีการโกง Shells นะแต่เป็นการโกงแบบถูกต้องครับ มีอยู่สามวิธีเดี๋ยวพี่แว่นจะพาไปให้ทุกคนได้รู้ว่าทำยังไงถึงจะได้ Shells เพิ่มซึ่งทั้งสามวิธีนี้พอรวมกันแล้วอ่ะได้ Shells เพิ่มถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ วิธีแรกพี่แว่นอธิบายคร่าวๆวิธีแรกครับวันเสาร์วันอาทิตย์นะฮะต้องไปตามร้านที่ทางคาเฟ่ไทยทัวร์นาเมนต์จัดแข่งนะผมไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่ครับฮอนฟีฟ่าอะไรแต่พี่แว่นจะไปฟีฟ่าไลน์สาม นะครับผมวิธีที่สองครับเอา promo code จากอ่า AirPay Idol นะฮะซึ่งพี่แว่นก็มี promo code ของพี่แว่นเองแต่ละคนก็มี promo code นะฮะก็คือเอา promo code เนี่ยไปกรอก ระหว่างที่ทางเจ้าของร้านเขาจะเติมเงินนะพอกรอกปุ๊บก็จะได้บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้ววิธีสุดท้ายครับเอาวิธีแรกได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่าวิธีที่สองเมื่อกี้ promo code ได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบ แล้ววัยรุ่นวิธีที่สามสุดท้ายง่ายๆครับทำได้ตลอดฮะก็ไปซื้อ บัตรเติมเงินจากเคาน์เตอร์ AirPay ก็คือที่ร้านเกมนั่นเองแล้วก็เอามากรอกกับ ไอ ดี ของเราเติม ไอ ดี ของเราก็ได้บวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปดูวิธีกันครับ ก็เปิดหน้า Google ครับพิมพ์คาเฟ่ไทยโบะแล้วดูขวาล่างครับจัดแข่งเกมแล้วก็สำหรับผู้เล่นนะฮะกดปุ๊บไปเลือกเกมอะไรดีฟีฟ่าสิครับพี่แว่นเนี่ย หาข่าวหาข่าวแข่งนี่ครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวเช็ควันก่อนปุ๊บเออวันนี้แหละฮะวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมกดเข้าไปชิบหายโอ้โห เค ซี เซเว่น ดูนี่ฮะ ก็นี่ฮะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่แว่นบอกครับถ้าไปลง ทะเบียนที่งานฮะลง ไอ ดี ไว้นะฮะสถานที่จัดเนาะที่จริงวันนี้มันมีไอหลายที่ครับทั่วประเทศแต่พี่แว่นก็เป็นภาคกลางฮะ ร้านที่มีชื่อว่า Z Exist นะฮะ มีเวลามีสถานที่คร่าวๆมีรูปหน้าร้านนะ แมปคร่าวๆอ่อนนุชเหรอใกล้ๆบ้านพี่แว่นเลย นะฮะ ถ้าไม่ชัวร์เดี๋ยว เข้าเว็บ AirPlay อีกทีหนึ่งฮะ ก็ search ครับคำว่า AirPlay ครับ ไอชิบหายภาษา AirPlay Counter Location ครับใส่รหัสไปรษณีย์ครับหนึ่งศูนย์สองห้าศูนย์ครับค้น ค้นค้นค้นเจอแล้วครับ Z Exit ที่อยู่มันก็เหมือนกันนี่หว่า อ่ะกดเข้าไปหน่อยดิ ก็เป็นแมป นี่ฮะก็สุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ด อ่อนนุชสี่สิบสอง ไม่น่าหลงนะฮะไม่น่าหลง โอเค โอเคเดี๋ยวออกตัวกันเลยดีกว่าครับตอนนี้พี่แว่นอยู่บ้านนะเดี๋ยวขับรถไปกันอ่อนนุชสี่สิบสองเด้อ โอเค เดี๋ยวไปร้าน Z Exit กันพี่แว่นเพิ่งกินข้าวเสร็จนะฮะ ขับรถไปอ่อนนุชสี่สิบสอง ถึงแล้วอ่อนนุชสี่สิบสอง ว้าว Z Exit นี่ฮะ เดินไปก่อน อ่าใกล้บ้านเลย นี่ Z Exit Net ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรครับ ทีมงานคาเฟ่ไทยต้องจัดแข่งที่นี่นะ เออ นี่ AirPlay ว่าต้องลงทะเบียนไว้นะฮะ ต้องลงทะเบียนไว้กับทีมงานคาเฟ่ไทยก่อนแล้ว ถึงจะได้ Shells เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกับทีมงานคาเฟ่ไทยนะ แล้วก็ไปขอลงทะเบียน ไอ ดี ไว้เพื่อที่จะรับ Shells เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หาก่อนแป๊บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วันนี้มันมีงานแข่งนะครับผม
ใช่ครับผม
ผมอยากได้ Shells เพิ่มแล้วจะมาลง ไอ ดี ไว้ครับ พอดีอ่านในหน้าเว็บ AirPlay ไว้นะครับผม
ครับผมก็คืออันนี้ครับจะเป็นสิทธิ์สำหรับว่าลูกค้านะครับที่ว่ามาแข่งและเติมเงินในวันงานเลยเราจะได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนรับ Shells เพิ่มอะครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในวันธรรมดา
คือผมไม่ได้วันนี้ใช่ไหม
ไม่ยังไม่ได้วันนี้ครับต้องว่ามาเติมในวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ของอาทิตย์ถัดไปครับพี่
อ๋อ อ๋อ วันธรรมดาแต่คือวัน
วันธรรมดา
ปกติทีมงานจะจัดวันเสาร์อาทิตย์อ่า
ใช่
จะจัดงานแข่งแบบเนี้ย
วันเสาร์อาทิตย์
อ่าเสาร์อาทิตย์ แต่ก็มาลง ไอ ดี ไว้ก่อน
ใช่ครับผม
ส่วนพรุ่งนี้ผมอ่า พี่แว่นมาอีกรอบนึง แล้วก็มาเติมก็จะได้บวกอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
จะได้บวกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
งั้นลงเลยครับ ไม่รอละขออนุญาตนะครับ
ได้เลยครับผม
เอ่อ กินข้าวได้ไหมเนี่ย
ได้เลยครับพี่
โอ้โห กะเพราอ๋อ ต้องใส่ชื่อ
คุณ
โอเค แฮ่วันนี้อีกวันนะฮะ เดี๋ยวพี่แว่นไปร้านเกมที่ชื่อว่า Z Exist ใกล้ๆบ้านพี่แว่นนะฮะ อีกครั้งหนึ่งเพื่อไป refill นะฮะ refill AirPlay จากที่เมื่อวานพี่แว่นไปลงทะเบียนไว้ฮะ แล้ววันนี้จะมีอยู่ สาม step ที่ทำให้พี่แว่นโกง Shells ได้นะฮะ ไป เดี๋ยวขับรถไปก่อนใกล้ๆบ้านเลยครับ เมื่อกี้ครับขับรถออกจากหน้าบ้านพี่แว่นได้ไม่ถึง สิบ วิครับ มี message เข้ามาที่มือถือพอดีเลยนะครับผม message จาก AirPlay เขาบอกว่ายินดีด้วยค่ะ คุณได้ทำการลงทะเบียนรับ Shells โบนัสบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเติมเงินตรงเข้า Garena ไอ ดี ที่ AirPlay Counter เพื่อรับสิทธิ์ตั้งแต่วันนี้ถึงเที่ยงวันศุกร์เท่านั้นนะครับผมนั่นก็คือที่ที่แว่นกำลังจะไปฮะ นี่ฮะ ให้ดูเลยเจอปะอาจอาจจะไม่ชัดนะ มันสะท้อน เออครับ มี message เข้ามาพอดีครับจาก AirPlay อ่าเดี๋ยวขับรถไป ป้าครับห้าร้อยบาท AirPay ครับผม
จ้ะ
อันนี้เติมตรงนะครับเนาะเดี๋ยวผมต้องเอาไอ
เติมตรง
ดีให้คุณป้าใช่ไหมครับ
ก็เติมเข้าไปมันก็จะโชว์ตัวนี้เติมเข้าใช้เติมเข้าไปเลย
ครับผม
อ่าแล้วก็ทีนี้เติมนี้ก็เป็น ต้องพิมพ์เข้าไป ก็คุณต้องเข้ามาพิมพ์เองหมาม่ายังไม่ค่อยรู้เรื่องพิมพ์เนี่ย
แอบ <laughs> ขออนุญาตนะครับคุณป้า
ค่ะ หมาม่าไม่ค่อยรู้เรื่องพิมพ์เนี่ยต้นก็เลยบอกว่าต้องให้พี่มาเติมเอง
ปึ๊บ อ๋อ อ๋อปกติอ่าลูกลูกชายป้าจะเป็นคนดู
ถ้าถ้าเป็นตัวนี้จะเขาจะเป็นคนเติมเอง
อ๋อ ครับอันนี้ผมขออนุญาตนะครับผมผมใส่
ค่ะ
ไอ ดี ปึ๊บ นี่นะครับพี่แว่นก็ ใส่ ไอ ดี ไปปึ๊บปึ๊บส่วน promotion code นี่มันยังไม่ใช่นะฮะอันนี้คือเติมตรงก่อน ก็เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะ ได้บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพี่แว่นมาที่ร้านนี้เมื่อวานนะฮะก็ลงทะเบียนกับทีมงานคาเฟ่การีน่าไว้นะฮะปึ๊บ อันนี้คลิกเติมได้เลยครับ
เติม
ปึ๊บ
ค่ะ
เสร็จสมบูรณ์นะฮะอันนี้คือระบบร้านนะครับผม
เข้าไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเราต้องการ serial เป็นหลักฐานมันก็จะพิมพ์ออกมา
อ๋อพิมพ์ได้ใช่ไหม
ใช่มันก็จะพิมพ์เป็น
สั่ง
serial ออกมาเก็บไว้เป็นหลักฐาน
อ๋ออันนี้กด กดพิมพ์ได้เลยใช่ไหมครับอ่าปึ๊บ
ใช่ค่ะ อ่ามันก็จะวิ่งออกมา
นี่นะฮะ
ตอนนี้โปรแกรมเป็นการที่เติมเข้าไปที่ระบบเรียบร้อยแล้ว
ครับผมอันนี้คือเติมเติมระบบเรียบร้อยออโต้
ค่ะเติมเรียบร้อยแล้วแล้ว serial เก็บไว้เป็นหลักฐานเท่านั้นเอง
ครับผม
ค่ะ
โอเคก็ เดี๋ยวมาดู Shells กันว่าจะเข้าเท่าไหร่นะครับผมอันนี้คือเติมตรงเข้าเกน่าแล้วก็ บวกกับเมื่อวานที่พี่แว่น มาลงทะเบียนไว้ตอนที่คาเฟ่คาเฟ่ไทยมาจัดแข่งฟีฟ่าออนไลน์ที่ร้าน Z Exit ร้านนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ อันนี้ฮะพี่แว่นก็เติมมาแล้วฮะมูลค่าห้าร้อย Shells เจ็ดร้อยห้าสิบก็คือปกติเติมห้าร้อยบาทก็จะได้เจ็ดร้อยห้าสิบ Shells ฮะแต่เมื่อวานพี่แว่น combo กับไอ้ message ที่เข้ามาฮะมันจะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วพี่แว่นก็มา login ที่ร้านนะ นี่ฮะ พี่แว่นมี Shells อยู่ก่อนหน้านี้หกสิบห้า Shells นะครับผมหกสิบห้า Shells ซึ่ง บวกตอนนี้เป็นเก้าร้อยหกสิบห้า Shells ฮะนั่นหมายความว่าพอลบหกสิบห้านะฮะ ก็เหลือเก้าร้อย Shells พอดี
เป็นไปหน้านี้
คุณป้าครับเหมือนเดิมครับ <laughs> เดี๋ยวผมเติมอีกห้าร้อยนะครับขออนุญาต
เข้าไปเติม
อันนี้พี่แว่นมาทำแทนคุณป้านิดนึง <laughs> นี่เหมือนเดิมแต่เมื่อกี้เมื่อกี้คือเติมตรงเข้าไปใน ไอ ดี ฮะแต่ตอนนี้จะมี promotion code ด้วยเนี่ยช่องข้างล่างนะครับ
ทำข้างล่าง
นี่แต่ก็เหมือนเดิมครับใส่ ไอ ดี พี่แว่นเข้าไป อ่าห้าร้อยบาทนะอ่า ที่ฟีฟ่านี่ปึ๊บ เปิด ไอ ดี ฟีฟ่าแล้ว promotion code ของพี่แว่นก็คือ อันนี้จะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ เอ ซี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ฮะ อ่า ผมมี promotion code นี่คือของพี่แว่นฮะ ใครเอา promotion code อันนี้ไปเติมนี่ก็จะได้บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันหมดนะฮะ เติมไปปุ๊บ ตกลงนะฮะ เรียบร้อยสมบูรณ์แล้วก็พิมพ์ออกมา โอเค เดี๋ยวไปดูหน้าจอคอมว่ามันได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะ <laughs> ฉีกก่อน ห้าร้อยบาทเหมือนเดิมครับ อันนี้ใบแรกเรียบร้อยละ ใบที่สองมา พอเติมกับเคาน์เตอร์ AirPay ไปแล้วนะฮะ Shells ขึ้นเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เดี๋ยวเรามาย้ำมาอีกทีหนึ่งนะฮะ Shells เดิมของพี่แว่นมี หกสิบห้า นะ ห้าร้อย บาทแรกบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่พี่แว่นมาเมื่อวานนะฮะ ได้เป็น เก้าร้อยหกสิบห้า Shells เลยนะครับผม บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ห้า บาทที่ ห้า บาทนะจุ้ย ห้าร้อย บาทที่สองนะฮะ บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จาก เก้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า คุณป้าครับ ขอซื้อเป็นบัตรการีน่านะครับ
ใบละห้าร้อยนะคะ
ห้าร้อยนะฮะ เอาใบเดียวครับ <laughs> เมื่อกี้หมดไปสองใบแล้วครับคุณป้าอ่า
ค่ะ ค่ะ
ห้าร้อย และนี้เดี๋ยวผมเอาไปเติมเองเลยครับ เข้า ไอ ดี เองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เปิดปริ้นมาฮะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับคุณป้าครับ เดี๋ยวพี่แว่นเราจะไปเติมเองนะฮะ อันนี้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ มาที่หน้าจอคอม เดี๋ยวสักครู่ โอเค ใบที่สามมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นนี่ฮะ วิดีโอคลิปที่ปล่อยไปพินก็คงใช้ไม่ได้แล้วครับผมแว่นซื้อมาอีก ห้าร้อยนะผม ห้าร้อย ปกติเติมตรงเข้า Garena ไอ ดี ก็จะได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะครับผม ก็อันนี้ ง่ายๆนะฮะ ล็อกอินเข้ามา Shells ของพี่แว่นหน้าตัวนี้อยู่ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า นะครับผม ก็ แหมถ่ายคนเดียวเนาะ ให้รู้ว่าทำอะไรคนเดียวนะ เลือก AirPay ครับ ปึ๊บปึ๊บใส่พินนะฮะ นี่พินพี่แว่น สองห้าเก้า นะฮะ ขอแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่ได้ดูมือถือ ห้าสามหก สี่ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งสี่สี่สองสี่หนึ่ง นี่สำหรับตัวเองนะครับผม เติมโบ๊ะ นี่ฮะ เจ็ดแปดแปด Shells ได้ถูกเพิ่มเข้า ไอ ดี ของคุณ นั่นหมายความว่าที่จริงมันต้องได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ฮะ แต่นี่คือ เจ็ดแปดแปด นะฮะ ก็คือมันบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอเคครับ เรามาสรุปกันเนาะอย่างที่พี่แว่นบอกว่า Shells เดิมพี่แว่นหกสิบห้านะตัดทิ้งไปเลยฮะห้าบาทแรกพี่แว่นได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร ก็เพราะว่าเมื่อวานนะฮะต้นคลิปอะพี่แว่นมาที่ร้านนี้ฮะแล้วก็ อ่าแล้วก็ยังไงลงลง ไอ ดี ไว้นะครับผมแล้วก็ ลง ไอ ดี ไว้กับคาเฟ่ทัวร์นาเมนต์นะครับผมแล้วก็เลยเติมห้าร้อยแล้วก็เลยได้บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ นี่จากจากปกติที่จะได้นะก็คือได้เจ็ดร้อยห้าสิบ Shells นะฮะทุกๆอันนะปกติจะได้เจ็ดร้อยห้าสิบ Shells อันแรกเนี่ยบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เก้าร้อย Shells เลย ส่วนอันที่สองฮะอันที่สองนี่เติมผ่าน promo code ของพี่แว่นเองนะครับผมบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็จากเจ็ดร้อยห้าสิบ Shells ก็ได้แปดร้อยยี่สิบห้า Shells ส่วนอันที่สามครับอันสุดท้าย ก็เติมตรงเข้า จากไอ AirPay เข้า Garena ไอ ดี เลยฮะได้ ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จากเจ็ดร้อยห้าสิบ Shells ก็ได้เจ็ดร้อยแปดสิบแปด Shells นะฮะ เป็นยังไงบ้างครับผมที่จริง ถ้าใครบ้านใกล้ร้านที่มีเคาน์เตอร์ AirPay นะพี่แว่นแนะนำเลยนะผมเพราะว่าอันเนี้ยร้านเนี้ยอยู่ใกล้ๆบ้านพี่แว่นด้วยครับขับรถมาแป๊บเดียวก็ถึงมันก็ มันก็แบบดีกว่าการเติมธรรมดาที่แบบเติมแล้วมันไม่ได้อะไรบวกนะแต่นี่คือมันมีบวกนู่นบวกนี่ยิ่งทุกเสาร์อาทิตย์นะฮะคาเฟ่ทัวร์นาเมนต์เนี่ยเขาจะจัดแข่ง ไปแบบวนไปหลายทั่วประเทศนะฮะก็แค่กดเข้าไปดูเว็บไซต์ตามที่แว่นกดในต้นคลิปนะครับผมว่าเป็นยังไงฮะก็นั่นแหละก็จะได้คือมันเหมือนได้ Shells ฟรีๆ <laughs> นะครับผมโอเคนี่ตอนนี้พี่แว่นอยู่ที่อ่อนนุชสี่สิบสองนะครับผมร้าน Z Exit นะเดี๋ยวไปกินข้าวแป๊บหนึ่งสั่งข้าวจากร้านเกมนี่แหละฮะแล้วเดี๋ยวค่อยไปถลุง Shells กันนะเพราะว่าได้ Shells ฟรีมาสองร้อยหกสิบสาม Shells นะผมสำหรับ AirPay นี่คือวิธีการโกง Shells ของพี่แว่นนะฮะเนียนๆถูกกฎหมายด้วย <laughs> โอเคครับวันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ โอเคครับกลับมาบ้านพี่แว่นแล้ว เราได้ Shells เพิ่มขึ้นสองร้อยหกสิบสาม Shells ซึ่งพี่แว่นคำนวณคร่าวๆแล้วนะครับผมก็จะได้ประมาณเท่าไหร่วะ หนึ่งหมื่น หมื่นเจ็ดพัน ประมาณนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย cash ประมาณนั้นนะฮะซึ่งตอนนี้มีของใหม่มาพอดีนั่นก็คือ แจม่วงศูนย์แปด นะฮะแจม่วงศูนย์แปดนี้ได้อะไรวะเนี่ย เลือกเลยหนึ่งคนศูนย์แปด top สิบ top ร้อย top สองร้อยตังยี่สิบ เอ็ม อันนี้ไม่ได้ได้ทั้งหมดนะชิมหายได้ทั้งหมดนี่รวยเลยแล้วข้างล่างไม่ต้องไปพูดถึงนะฮะ โอเคมันน่าจะได้กี่อันอ่ะสิบ สิบไม่ได้น่าจะได้เก้าอันนะฮะอ่าเพื่อนซื้อห้าก่อน หนึ่งเอาไปไหนแล้ว ที่จริงก็ซื้อซื้อสิบเลย ไม่ได้อีกมันให้เติมตังค์ว่ะ หนึ่งอันอีกสี่ชิ้น หนึ่ง สอง สามไม่เหลือสองพัน เหลือสองร้อยครับ สี่มีเก้าอันนะฮะเดี๋ยวซื้อนี่ด้วยสิบอันนะฮะ อึ๊บอ่ะเราไปเปิดกัน ไปเปิดนี่ฮะ อันนี้คือได้มาฟรีๆนะฮะ ร้านเกมใกล้บ้านแต่ก็ถ้ามีเวลาก็ไปลองทำกันแบบพี่แว่น <laughs> เฮ้ยได้ top สองร้อยศูนย์แปดว่ะ เปิดว่าถ้าเปิดได้ลามอสนะ ฮึบ Match Reward เราจะมีกันแค่เก้า อันเท่านั้น หนึ่งแสน อี พี top สองร้อย Match Reward การ์ดสุ่ม สิบใบ ไม่สนครับการ์ดสุ่มเราไม่สน การ์ดสุ่มมาอีกอะพอบอกว่าไม่สนแม่งมารัวๆเลย top ร้อย เอาว่ะ ได้การ์ดสามใบครับ จะเฮงไม่เฮงอยู่ที่การ์ดนี่นะฮะเปิด top สองร้อยก่อน เซอร์กิโอ รามอส come on top สองร้อย top สองร้อย top สองร้อยใบแรกเปิดมาโบะ อืม เบนเนอร์อาร์เซนอลนะฮะราคาเท่าไหร่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน อี พี ของฟรีของฟรีเปิดมาโบะ โอ้โหเปเป้เจ็ดแสนว่ะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ top สองร้อย เหลือใบเดียวครับ top ร้อยครับมา ขอเจอหลาดกับ รามอสแล้วกัน ปึ๊บ ซาวี่ ได้มาประมาณล้านกว่าบาทนะเดี๋ยวดูก่อน ล้านกว่าบาท กับ หมื่นเจ็ดพัน cash เอ้ยก็ก็ไม่แย่นะก็ไม่แย่นะ ใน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  นิวเนี่ยนี่นี่นี่ เจ็ดแสน ห้าแสนล้านสองนะฮะล้านสอง เฮ้ยที่จริงต้องมีอีกใบนี่หว่าปึ๊บปึ๊บ ไปไหนละ นี่ป่ะกับเจ็ดหมื่นเอออันนี้ไม่เกี่ยวนะ ฟิลิปเปเมโลกับมาสเคียแล้วน้องไม่เกี่ยวพี่แว่นเปิดไปก่อนหน้านี้ก็ได้มาประมาณล้านกว่าบาทนะฮะถือว่าโอเคนะพี่แว่นพาเจ๊งแบบเฉพาะกิจกับไอ้คลิป AirPlay อันนี้นะครับผมโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ